มีใครเป็นเหมือนวิบ้างคะ วิก่อไฟไม่เป็นนะคะทุกคนค่ะ วิก็เอาถ่านขึ้นไปย่างบนเตาแก๊สเลยค่ะ ง่ายดีนะคะทุกคนค่ะ รวดเร็วดีค่ะ เมนูที่วิจะทำวันนี้ขาหมูพะโล้ค่ะ วิต้องตุ๋นขาหมูหลายชั่วโมงเลยนะคะ วิก็เลยต้องใช้เตาถ่านค่ะ ไฟเริ่มติด วิก็เริ่มเอาไฟลงมาใส่เตานะคะ แล้วก็มาเติมถ่านเพิ่มค่ะ เห็นสภาพเตาแล้ววิก็อดลุ้นไม่ได้นะคะ ว่ามันจะแตกหรือเปล่า วิก็กลัวว่าถ้าวิเอาหม้อมาตั้ง กลัวเตามันจะแตกครึ่งก่อนค่ะทุกคนค่ะ ดูจากสภาพเตาแล้ว วิคิดว่าเตานี้น่าจะอยู่ได้อีกไม่นานค่ะ พ่อวิก็ย้ำนักย้ำหนานะคะ ว่าห้ามจับเตาห้ามเขยื้อนเตานะ เดี๋ยวจะไม่มีเตาทำกินค่ะ เพราะเตาใหญ่ข้างๆ ก็แตกเหมือนกันค่ะ ใส่ถ่านเต็มเตาแล้วก็รอให้ไฟติดกันค่ะทุกคนค่ะ ระหว่างนี้วิก็จะเข้าไปเอาหมูข้างในบ้านนะคะ ห้องครัววิก็จะประมาณนี้ค่ะ เป็นห้องครัวธรรมดาธรรมดานะคะ พอได้ทำกินค่ะทุกคนค่ะ บริเวณครัวของบ้านวิค่อนข้างจะแคบนะคะ แค่วิกับแม่สองคนก็เต็มแล้วค่ะ ครัวเล็กๆ กระทัดรัดดีค่ะ วิได้หมูมาแล้ว วิก็จะจัดการเอาหมูออกไปล้างนะคะ ไปทำความสะอาดกันค่ะ วิก็ว่าวิเอาเนื้อหมูออกมาวางไว้ด้านล่างละลายน้ำแข็งตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ แต่ขาหมูก็ยังมีน้ำแข็งอยู่เลยค่ะ ดูๆ แล้วน้ำแข็งยังละลายไม่หมดนะคะ วิก็พยายามที่จะงัดจะแงะค่ะ สรุปแล้วก็คือต้องแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำแข็งละลายหน่อยนึงค่ะ ในระหว่างที่วิเอาขาหมูแช่น้ำอยู่นี้ วิก็จะพยายามเช็คนะคะ ว่าน้ำแข็งละลายบ้างแล้วหรือยัง เพราะวิจะเอาลงไปตุ๋นค่ะ ไม่ได้ต้องการให้เขาละลายน้ำแข็งมากเท่าไหร่นะคะ มันก็พอตุ๋นได้ค่ะ ขาหมูวิสั่งแบบเป็นขาหมูที่ให้เขาตัดเป็นชิ้นมานะคะ เพราะว่าจะได้ทานง่ายค่ะทุกคนค่ะ วิเองก็จะทานก่อนพ่อก่อนแม่นะคะ เพราะกว่าพ่อแม่จะกลับมาจากทุ่งนาก็มืดค่ำแล้วค่ะ วิกับลูกก็คงจะทานข้าวก่อนค่ะ รอบก่อนที่วิซื้อมา วิซื้อเป็นแบบขาหมูแบบเต็มขาเลยนะคะ วิก็ตุ๋นไปทั้งขาเลยค่ะ โดยที่ไม่ได้หั่นเป็นชิ้นค่ะ เพราะกะว่าจะรอทานข้าวพร้อมกันกับยายกับตา แต่ที่ไหนได้อาทิน่าดันหิวข้าวนะคะ วิเองก็ไม่กล้าตักออกมาก่อนค่ะ ตายายกลับมาถึงบ้านก็เกือบ 2 ทุ่มแล้วค่ะทุกคนคะ เด็กๆ ก็หิวข้าวกัน รอบนี้วิก็เลยให้เขาหั่นเป็นชิ้นมาเลยนะคะ ได้กันคนละชิ้นเลยค่ะ น้ำแข็งเริ่มละลายบ้างแล้วนะคะ วิก็จะเอาขาหมูมาล้างกับเกลือก่อนค่ะ แค่ขยำขยำเกลือใส่น้ำก็พอนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็แช่ไว้หน่อยนึงค่ะ ถ้าเราเอามาล้างน้ำเกลือก่อน มันจะลดกลิ่นคาวได้เยอะเลยนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าหมูมีกลิ่นค่อนข้างแรงค่ะ ในระหว่างที่วิรอขาหมูแช่น้ำเกลืออยู่นั้น วิก็จะเอาน้ำมาตั้งไฟนะคะทุกคนค่ะ ใส่เกลือไปหน่อยนึงค่ะ แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้นะคะ ต้มให้น้ำเดือดหน่อยนึงค่ะ วิถึงจะเอาเนื้อหมูมาลงค่ะทุกคนคะ น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ จากนั้นวิก็จะเอาเนื้อหมูมาลงตุ๋นเลยค่ะ สำหรับวิไม่ได้มีสูตรตายตัวนะคะทุกคนคะ ตุ๋นให้ขาหมูนิ่มก็พอค่ะ วิจะต้องใส่น้ำเยอะไว้หน่อยนะคะ เพราะว่าวิจะต้องใช้เวลาตุ๋นหลายชั่วโมงเลยค่ะ กว่าที่ขาหมูมันจะเปื่อยนะคะทุกคนคะ ส่วนมากเวลาวิทำพะโล้หรือทำขาหมูพะโล้ วิก็จะทำแบบง่ายๆนะคะ วิชอบใส่ผงพะโล้แบบสำเร็จค่ะทุกคนคะ ง่ายดี ไม่ต้องไปหาเครื่องเทศยากนะคะ ปิดหม้อตุ๋นไปเลยค่ะ 2-3 ชั่วโมงก็ว่ากันไปค่ะทุกคนคะ ตัดภาพมาอีกทีคือวิใส่ผงพะโล้ ใส่ไข่ ใส่ผักเรียบร้อยเลยค่ะ วิไม่ได้ถ่ายขั้นตอนนั้นให้ดูนะคะ เพราะว่าเมมในโทรศัพท์วิเต็มค่ะ กดถ่ายวิดีโอไม่ได้เลยค่ะทุกคนคะ น่าเสียดายมากเลยนะคะ เอาเป็นว่าสูตรนี้อร่อยเลยล่ะค่ะทุกคน แถมง่ายดีนะคะ คนที่อยู่เมืองนอกก็ชอบทำทานกันแบบนี้ล่ะค่ะ ใช้ผงสำเร็จรูปเอานะคะ ไม่ต้องยุ่งยากหาเครื่องเทศค่ะ มาทานพะโล้ขาหมูด้วยกันค่ะทุกคนคะ